ก็กราบสวัสดีนะฮะช่วงนี้ฟังบทเพลงยินดีรับเดนนะฮะก็ คงบันทึกกันสดไปก่อนนะฮะเพราะว่า เพลงอาจเป็นลิขสิทธิ์ผมก็ <laughs> ไม่รู้จะทำยังไงฮะเดี๋ยวก็ ก็จะพยายามจะจะจะหาถ้าไม่ติดลิขสิทธิ์ผมก็จะนำซาวมาร้องด้วยนะฮะ ก็ช่วงนี้ก็ฟังกันสดๆนะฮะ แบบว่าก็ ถ้ายังไงก็กราบขออภัยด้วยนะฮะ ใครใจดำหนอทำข้าสาว จึง ซึมเศร้าเงียบเหงา ดี คง เสียที่คนเลวชะกัน เขา หวานวาจา พรานพระพรหมจรรย์ บันเอา ความสาว น้ำตาลพลันจืด ไม่ยืดไม่ยาวเหม็นข้าวน้ำตา กินข้าวปลาเสียบ้างก็ได้ ทน ห่วงใยอยู่ใกล้บังอ่อน ยัง อาวรณ์และเวทนา เปิดหน้าต่างมอง เห็นน้องโศกา อยากฆ่า ตัวตาย เสียตัวตกเตียง แค่เพียงหนึ่งชาย อย่าตายเลยน้อง เอ๋ย ใหญ่ ไม่ปองหันมองตัวพี่ คอยพักดีเจ้านี้มาก่อน อย่าง อาวรณ์งามงอนอย่างเคย ถึงหมด ราคา จะไม่ว่าเลย ไม่เคยย่อท้อ ลูกเจ้า ในท้องพี่ปองเฝ้ารอ เป็นพ่อให้น้อง เอง ก็กราบขอบคุณมากนะฮะก็ฝากติดตามในช่อง YouTube กดไลค์กดแชร์ก็กราบขอบคุณมากนะฮะ